สวัสดีค่ะ สวัสดีจาก Gottröra
Deep in the shadows, I know it's hard
Stockholm Sweden ค่ะ วันนี้แม่ป
to put one foot in front of the other.
ู มารีวิว ช่วงบรรยากาศใบไม้เปลี่ยนสี
Ah, so far as the echo,
บริเวณหน้าบ้านนะคะ แล้ว ก็กับหลังบ้านค่ะ
where do we start?
วันนี้มากับบรรยากา
You can learn to discover
ศ ที่มีหมอกตอนเช้านะคะบรรยากาศอึมครึม
a million stars.
นิดนึงค่ะ
Here in the shadows,
เพราะเมื่อคืนฝนตกนะคะแต่ก็บรรยากาศก็ยังมองเห็นสีสันสวยงามได้อยู่ค่ะ
I know you're scared. Take my hand together, we'll make a stand.
อันนี้เป็นบริเวณหลังบ้านนะคะ เป็น ป่าหลังบ้านของแม่ปู
We've got to fight to find a way.
ค่ะ ตอนนี้ต้นไม้ ก็เริ่มจะแห้งแล้ว
Dare to fall to find out what to say.
ค่ะ เปลี่ยนสีละ เป็นสีส้ม สีเหลือง
No more hate.
สีแดงอย่างเงี้ยค่ะ อ่า สีสัน ของธรรมชาติค่ะ
Just admit that you're just afraid.
แต่ใบสนนี้ยังเขียวเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าใบสนไม่ผลัดใบ ค่ะ
Time to let go of all your
สีสันของ
fears and pride.
ธรรมชาติค่ะสวยงามเสมอ
Stand up beside me,
บรรยากาศ ดีค่ะอยู่กับป่าเขาลำเนาไพร
don't you hide. We can build a better place
อากาศดี อากาศสดชื่น มัน ออกซิเจนเยอะ มากค่ะ
if we can just find a way.
ตื่นขึ้นมาหายใจสบาย โล่งปอด
Then we can live a better day.
คือออกซิเจนอากาศ
Rise from the ashes, from the anger, from the war.
บริสุทธิ์ มากอะค่ะ ไว้เจอกันคลิป หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ